Session นี้นะคะพลอยจะมาพูดเกี่ยวกับผู้ประกอบการโรงแรมนะคะ ที่อาจจะเกิดปัญหาการขาดแคลนแรงงานนะคะ ว่ามีวิธีแก้ไขยังไงป้องกันยังไงนะคะ น่าสนใจมากๆ ยังไงไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณโบ สวัสดีค่ะคุณเจมี่
ค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้น้องพลอยจะมาอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้ที่เรากำลังเผชิญอยู่ทั้งในตอนนี้แล้วก็ในอนาคตด้วยนะคะ ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก็เราพูดย้อนไปตอนโควิดละกันว่าก่อนหน้านี้ที่เราเกิดโควิดระบาดแรงๆเนาะเหมือนโควิดนี่เป็นเรื่องที่พูดไม่จบไม่สิ้นสักทีนะคะ แต่ว่ามันก็เอฟเฟกในระยะยาวจริงๆนะคะ ก็คือก่อนหน้านี้ที่โควิดระบาดเนี่ยมีแรงงานด้านการท่องเที่ยวนะคะ ถูกลดจำนวนลงกว่าจากเจ็ดล้านคนเนี่ยลดลงเหลือแค่แบบ สามจุดเก้า ล้านคนนะคะ ไม่ว่าเขาจะถูกปลดออกจากตำแหน่งบ้าง หรือว่าบางคนกลับบ้านเกิดแหละ คือกลับบ้านต่างจังหวัดของตัวเองไปทำเกษตรกรรม หรือว่าหันหน้าเข้าสู่แบบภาคธุรกิจอื่น บางคนเนี่ยเปลี่ยนสายจากโรงแรมไปเป็นโปรแกรมเมอร์
อือฮึ
หรือว่าบางคนเปลี่ยนจาก ธุรกิจสปาไปเป็นข้าราชการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยอะแยะมากมายเลยเนาะ หรือบางคนเองก็กลับไปทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองนะคะ ซึ่งก็ทำให้ตรงนี้ส่งผลเมื่อตอนที่วันนี้เราพร้อมแล้วที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะกลับมา แต่ทำยังไงล่ะในเมื่อแรงงานมันหายไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งบางคนที่เขาออกไปทำธุรกิจของตัวเอง หรือว่ากลับไปทำเกษตรกร หรือว่ากลับต่างจังหวัดเนี่ย บางคนเขามองว่าตอนนี้เขารู้สึกปลอดภัยแล้ว เพราะว่ากลับไปทำธุรกิจตัวเองเนี่ยเหมือนแบบได้เราได้บริหารเองเนอะ แล้วก็ทำให้มีแนวโน้มสูงมากเลยนะคะ ที่เขาจะไม่กลับมาในอุตสาหกรรมการโรงแรมของเราอีกนะคะ แต่ว่า บาง ธุรกิจใหญ่ๆ อย่างเช่นโรงแรมใหญ่ๆเนี่ยเขาก็มีวิธีแก้ไขปัญหาด้วยการแบบโอเค ฉันก็เสนอเงินเดือนให้มันมากกว่าเดิมหรือสูงขึ้น ทำให้ค่าเฉลี่ยของเงินเดือนเนี่ยอาจจะสูงขึ้น แต่ถามว่าถ้าเป็นโรงแรมขนาดเล็กหรือขนาดกลางเนี่ยค่ะเขาก็ไม่ได้มีกำลังหรือว่ามีงบมากพอที่จะไปจ้างคนในตำแหน่งแบบตำแหน่งเดิม แต่ว่าจ้างในราคาที่สูงขึ้นนะคะ ก็ทำให้ตรงนี้ยังมีปัญหาเรื่องการขาดแคลนแรงงานอยู่ อันนี้เนี่ยมันไม่ได้กระทบแค่ธุรกิจเราธุรกิจเดียวนะคะ ก็คือธุรกิจทุกธุรกิจเลยที่เกี่ยวกับการบริการเนาะไม่ว่าจะเป็นร้านนวดร้านสปาหรือว่าทัวร์หรือว่าเอเจนต์นะคะ ตอนนี้มันขาดไปหมดเลยนะคะ ซึ่งวิธีที่จะที่พลอยแนะนำดีกว่าอาจจะไม่ได้เป็นการแก้ไขปัญหาเลยซะทีเดียวนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าแนะนำแล้วกันนำข้อมูลที่เป็นสถิติมาแนะนำกัน ก็คือกระทรวงแรงงานเนี่ยเขาก็ได้ร่วมมือเนาะกับภาคเอกชนหลายๆภาคไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษาหรือการเอ่อเรื่องในส่วนของจังหวัดเนาะเพื่อที่จะเคลื่อนงานเคลื่อนย้ายนะคะแรงงานจากต่างจังหวัดซึ่งตอนนี้มีเยอะแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรมีกำลังแรงงานสูงโดยเฉพาะจังหวัดทางอีสานเนาะภาคเหนือนะคะไปยังจังหวัดท่องเที่ยวต่างๆที่ขาดแคลนไม่ว่าจะเป็นจังหวัดท่องเที่ยวภูเก็ตชลบุรีเชียงใหม่เนาะพัทยาโซนๆที่นักท่องเที่ยวเข้าเยอะๆนะคะก็มีการร่วมมือกันกับภาคเอกชนแล้วก็นำแรงงานจากตรงนั้นเนี่ยมาเติมเต็มในส่วนของ จังหวัดที่เป็นเป็นเมืองหลักนะคะแล้วก็ ในระยะเร็วๆหรือว่าเร่งด่วนเลยก็คือง่ายๆเลยก็คือเหมือนร่วมมือกับสถาบันเพื่อที่จะดึงนักศึกษาฝึกงานนะคะมาทำงานให้มีรายได้ระหว่างเรียนแล้วก็พาเอานักศึกษาฝึกงานที่เขาเรียนจบในตรงสายเรียนสายโรงแรมหรือการท่องเที่ยวนะคะไปยังสถานประกอบการต่างๆนะคะซึ่งเขาก็จะมีโครงการอะไรของเขาไม่ว่าจะเป็นสหกิจหรือว่าฝึกวิชาชีพอะไรของเขานะคะซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นข้อดีด้วยแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรแก้ไขปัญหาได้ได้ทันท่วงทีเพราะว่านักศึกษาฝึกงานเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้มีประสบการณ์ที่จะแบบโอเคจับมายืนปุ๊บสามารถทำได้เลยเนาะก็ต้องอาศัยเวลาแต่ว่าก็ก็มองไปถึงว่าโอเคนักศึกษาคนเนี้ยก็จะกลายมาเป็นแรงงานของเราในอนาคตในอุตสาหกรรมนี้นะคะในอุตสาหกรรมโรงแรมนี้นะคะก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ที่จะสามารถช่วยโรงแรมในขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กได้นะคะในส่วนของนักศึกษาฝึกงานเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะคะเขาก็เร่งดำเนินการฝึกอบรมพัฒนาทักษะต่างๆของพนักงานนะคะให้มันตรงกับความต้องการของตลาดมากขึ้นนะคะเช่นแบบโอเคคนนี้อาจจะทำเป็นแค่สปาอย่างเดียวแต่ว่าเอาไปฝึกอบรมในส่วนของภาษามากขึ้นหรือว่าฝึกให้ขายในส่วนของอยู่ในภาคส่วนของตัว เอฟ แอนด์ บี หรือว่าเครื่องในส่วนของที่เป็นร้านอาหารที่ทำให้เขาเนี่ยมี multitask สามารถทำได้หลากหลาย มันก็จะทำให้โอนถ่ายแล้วก็ย้ายกันในตำแหน่งอะค่ะมากขึ้นหมายถึงว่าคนคนหนึ่งก็จะสามารถหมุนทำได้ทุกอย่างเลยแต่ว่าเรื่องเงินเดือนก็เป็นเรื่องสำคัญที่ตรงนี้ทางโรงแรมนะคะก็ต้องจัดทำให้เหมาะสมนะคะแล้วก็รวมถึงตรงนี้นะคะก็คือจะมีการสนับสนุนในส่วนของคนพิการเนาะที่แบบบางคนอาจจะแบบมีมีความบกพร่องทางเสียงแต่เขาก็ยังสามารถทำงานได้นะคะในแง่ของเอกสารหรือว่าอะไรเราก็สามารถนำตรงนี้นะคะมาปรับใช้ในที่พักของเราได้อีกนะคะยังไงอันนี้ก็เป็น คำแนะนำและกันขอใช้คำว่าเป็นคำแนะนำเนาะอาจจะไม่ใช่วิธีการแก้ไขปัญหาโดยตรงตัวเพราะว่าเราก็ยังคงจะต้องเผชิญปัญหานี้ไปด้วยกันนะคะก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กับทางผู้ประกอบการทุกท่านที่กำลังเจอปัญหาวิกฤตแรงงานอยู่นะคะยังไงวันนี้พลอยก็ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณคุณพลอยมากๆนะคะก็
ค่ะ ค่ะ
โบของโบก็ขอเสริมนิดนึงแล้วกันเนาะให้ฝั่งทางแรงงานเองผู้ประกอบการเองเนาะก็คิดว่าอย่าเพิ่งกลัวเนาะเพราะว่าเรามีประสบการณ์จากทางโควิดสิบเก้า
ค่ะ ใช่
มาแล้วเราก็มีการปรับตัวกันมาบ้างแล้วนะคะยังไงเราก็จะมีการพัฒนาที่ดีขึ้นแน่นอนเนาะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่เลย
โอเค
โอเค
ค่ะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณคุณพลอยมากๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณโบ
สวัสดีค่ะ
คุณเจมี่สวัสดีค่ะ
สวัสดี